Instagram ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับการพัฒนาฟีเจอร์ Reels ซึ่งเป็นการแสดงเนื้อหาในรูปแบบวิดีโอ ที่มีการเปิดตัวไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เพื่อใช้ในการแข่งขันกับแพลตฟอร์มอื่นที่กำลังมาแรงในขณะนี้อย่างแอปพลิเคชัน TikTok ทั้งนี้การที่ทำให้ Reels นั้นสร้างรายได้ให้มากขึ้นนั้นจำเป็นที่จะต้องให้นักโฆษณารู้สึกพึงพอใจกับรูปแบบของฟีเจอร์ เพื่อให้สามารถดึงดูดผู้สร้างเนื้อหามาช่วยกันแบ่งปันข้อมูล และให้คำแนะนำในการปรับปรุงฟีเจอร์ แต่ยิ่งรอนานเท่าไหร่นั้นนักลงทุนก็มีความอดทนน้อยลง ต่อการพัฒนาแพลตฟอร์มของ Metaverse นั่นจึงทำให้ Instagram ต้องเผชิญกับความเร่งรีบ ในการพัฒนาฟีเจอร์มากอยู่พอสมควร และก็ต้องพยายามสร้างสมดุลในการทำงานไปด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่ได้ทำผิดพลาด เกี่ยวกับการผลักดันงานที่มากหรือเร็วเกินไป ทั้งนี้ Instagram ก็เป็นหนึ่งในบริษัทลูกของ Meta เช่นเดียวกันกับ Facebook ในปัจจุบันมีผู้ใช้งานเป็นประจำจำนวนมหาศาลถึง สองพัน ล้านคนในทุกๆเดือน แต่ปัจจุบัน Meta กำลังเผชิญปัญหาการขาดทุนอย่างมหาศาลจากการพัฒนา Metaverse ซึ่งทำให้นักลงทุนเริ่มแสดงความไม่เชื่อมั่น ส่งผลให้มูลค่าของหุ้น Meta นั้นร่วงหล่นไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวในปีนี้